สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำมาม่าผัดขี้เมากันนะคะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ มาม่าสามห่อไปลวกน้ำนะคะ อย่าให้มันเละมากนะคะ เดี๋ยวไม่อร่อย มาเตรียมผักกันค่ะ ไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่พริก ใส่กระเทียมค่ะ ผัดให้สุกนะคะ หอมค่ะ เอาเนื้อสัตว์ลงก่อนเลยนะคะ เมนูง่ายๆ แต่รับรองว่าแซ่บค่ะ ใช้เนื้อไก่นะคะกับฮอทดอกแดง พริกไทยค่ะ หอมค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ วันนี้หาผักได้แค่นี้ค่ะ กะเพราตบท้ายค่ะ รสชาติเอานะคะเพื่อนๆ ชอบไปไหนก็จัดไปค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่เราชอบ หอมน่ากินมากเพื่อนๆ ยังให้กล้องมีกลิ่น ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทาน ผัดขี้เมามาม่าด้วยกันค่ะ มาม่าผัดขี้เมามาม่าง่ายๆ สไตล์ผู้เฒ่าขาเลาะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจะจบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สูตรตะกี้ทำได้สองจานนะคะ แม่กับลูก มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บ